อ่า ไอช่อช่อนี้นะคะแม่แม่แจ้งนิดนะคะ เป็นของแม่แม่ทุกคนนะคะแม่ เป็นอ่าเงินมาลัยของแม่แม่ทุกคนนะคะ ช่อนี้นะคะ เป็นแม่แม่ เอฟ ซี น้องลีโอนะคะ มอบให้คุณหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ของป้ากบนะคะ
ฟังผลงานเพลงแก้วรอพี่
สวัสดีค่ะ
บทเพลงเพลงแรกของพี่พึ่งพุ่มพวงนะครับ
ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ร้องได้ไหมเอ่ย
ทำไมไม่นั่งตัวนู้นมันว่าง ข้างหน้า บัง
สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอดก็ไม่ แพงหรือ พี่แกล้ง ขอบคุณค่ะ เรื่อยไป พี่จ้า พี่แถวย่านบ้านนี้เขา ว่าแก้วได้ ไม่พันอา แล้วหรือไง แก้วแสนอับอายขอบคุณนะคะ หญิงชาย ปี นี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ไว้วันกลัวพี่โอ้โหหน้าคุ้นๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณค่ะ จ้า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ ผัว พี่อย่าหลอกลวงจงรีบมา แต่งงาน ไหนขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โหหน้าตาดีทุกคนเลย คุ้นๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ที่นั่งอยู่ข้างล่าง ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยด้วยนะจ๊ะ ใครที่ให้มาก็ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะ พี่จ้า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ ควงพี่อย่าหลอกลวงจงรีบมา แต่งงาน ขอบคุณค่ะ ใครตบมือนี่ขอให้ถูกหวยทุกงวดเลยนะคะ
โอ้โห
โอ้โหน่ารักมาก
ใครตบมือขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหกงวดซ้อน งวดละตัวงวดละตัว
เอารางวัลที่หนึ่งไปเลย
ครับอ่ะน้องแก้มจะต้องร้องอีกหนึ่งเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวยด้วยและเสียงเพราะด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เพลงต่อไป
ใครร้องได้ช่วยกันร้องได้เลยค่ะนางฟ้าตาน้ำผึ้งจ้ะ เพลงช้าก็ออกมาเต้นกันได้นะ เมื่อกี้เห็นมีคนออกมาเต้นด้วยด้านหน้า ช่วยออกมาเต้นได้ไหมจ๊ะ น้ำผึ้งเดือนห้าใครว่ามันหวานองุ่นสามพรางที่หวานยังไม่ได้ครึ่งหวานอุรา ต้องตาติดตรึงขอบคุณนะคะตากลมเอวตึงคิดถึงแต่ตาหวานหวาน หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ เสียวซ่านหวานกิริยาหวานที่ตาแสนหวานซาบซึ้งสวงตา ช่างหวาน จับใจ ด้านนี้ร้องได้ไหมช่วยกันร้องด้วยนะจ๊ะ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ หรือว่าเธอขอบคุณนะคะ ร่างกายเหมือนต้อง มนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจเมื่อได้มองตาคู่นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้าแข่งแสงจันทรา สบตายิ่งพา ไว้วันทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขันคงมีสักวันจะหันมาจ้องมองตา โยกย้ายกันได้นะคะ ด้านนี้นั่งเงียบกันเลยร้องได้ไหมคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ นี่ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ พร้อมค่ะ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ หรือว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตาคู่นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แข่งแสงจันทรา สบตายิ่งพา ไว้วันทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขันคงมีสักวันจะหันมาจ้องมองตา ลูกรักร่วมตนมาสร้างกุศลร่วมกัน คงมี สักวันจะหันมาจ้อง มองตา ขอบพระคุณค่ะ
อันนี้เป็นผลงานเพลงของน้องแก้มเองใช่ไหมฮะ
อ่าอันนี้เป็นของศิลปินในค่ายยุ้งข้าวค่ะใช่ค่ะ
ในค้ายุ้งข้าวแล้วของน้องจะออกเมื่อไหร่
ของหนูก็มีออกมาแล้วนะคะ
ออกมาแล้ว
ใช่ค่ะชื่อ
ติดตามได้ทางไหนฮะให้
สาสามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube Bamboo Beat นะคะ
อ๋อครับผมได้วันนี้ก็สองเพลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณน้องแก้มมากเลยที่มา ร่วมงานร้องเพลงให้พ่อฟังพ่อดีใจมากเพราะพ่อยิ้มแป้นเลยนะ
ค่ะ
พ่อยิ้มไม่หุบเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณน้องให้น้องพักผ่อน
ขอบคุณค่ะ
ครับ สำหรับศิลปินท่านต่อไปฮะเป็นศิลปินที่ทุกท่านรอคอยนะฮะเป็นศิลปินที่ตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเยอะมาก แฟนคลับพร้อมหรือยังครับ